เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวแบตเตอรี่โน้ตบุ๊ก ACER นะครับ ACER นะครับ เป็น อี ห้า ขีด สี่ เจ็ด หนึ่ง จี นะครับ สาม สี่ หก เอฟ อี สิบสี่ อี สิบสี่ อี สิบห้า อี สิบสี่ ผมสั่งใน Lazada นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวมารีวิวแล้วก็จะมาใส่แบตผมน่าจะเสื่อมนะครับ เพราะว่าผมเปิดดูแล้วมันไม่ใช่เปิดหรอกผมชาร์จ แล้วมันมันไม่เข้าอะครับ มันไม่เข้า ปกติชาร์จมันจะมีไฟขึ้น แล้วก็มีอีกดวงหนึ่งสีฟ้าเต็มครับ แต่นี่มันไม่เข้าที่แน่ๆเวลาเรากดปุ่ม power มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบไม่ทำงานเหมือนไฟไปเลี้ยงไบออสอะไรมันนี่แหละ ผมก็ไม่เก่งด้านนี้เนาะ แต่ผมจะมาแกะรีวิวฐานก่อน ห้าร้อยห้าสิบบาท ACER ตัวนี้นะครับ บอกอันนี้หรือเปล่า รุ่น อี ห้า ขีดอันนี้น่าจะไม่ใช่นะ แกะเลย แกะไงอะ แกะแบบนี้ปุ๊บออกมานะครับ นี่ครั้งแรกนะผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ของเนี่ยครับ ด้านในก็จะมีบอก น่าจะตรงรุ่นนะครับ จะมีน็อตสองตัวละเนี่ยครับ มาเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยครับ อาจจะมีไขควงเล็กๆตัวหนึ่งนะ ไขควงเล็กตัวหนึ่งไว้เปลี่ยน วิธีเปลี่ยนก็ อ่ะ ผมได้ไขควงเล็กมาตัวหนึ่ง ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมาก เอ่อที่จริงน็อตตัวนี้ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ แต่จะเกี่ยวแค่สลักเลื่อนตัวเนี้ยครับ เนี่ย เนี่ยครับ เลื่อนสลักไปด้านขวาเนี่ยครับ เนี่ยตามรูปเนี่ย ไม่ต้องกดอะไรหรอก ไม่มีกดอะไรหรอก เลื่อนไปเลย เนี่ย เลื่อนสไลด์เฉยๆครับ สไลด์ไป สไลด์ไปด้านหัวมือแล้วก็ขยับแบตออก ง่ายๆอย่างนี้เองครับ ไม่ได้มีน็อตมีอะไรหรอก เนี่ยครับ ออกแล้ว ออกแล้ว ดูนะครับ จะตรงรุ่นหรือเปล่า นี่แบต แบตเก่านะครับ แบตเดิม ตัวนี้ โอ้โห ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เลยเหรอ นานมากแล้วครับ นานมากแล้ว สมควรเปลี่ยนได้แล้ว เราไม่รู้หรอกครับว่ามันเสื่อมยังไง ไม่รู้วิธี test นะ อ่ะ ดูตัวใหม่นะครับ ดูตัวใหม่ ดูตัวใหม่มันต้องหันมาแนวนี้เหมือนกัน ฝั่งตัวใหม่สติกเกอร์ label tag มาอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้ผลิต ไม่แน่ใจ สองพันสิบแปด อ่ะ อันนี้ สองพันสิบสี่ เนี่ยครับ สองมือดีกว่าง่ายดี ออกไปแล้ว ของตรงนี้เลย อ่ะ ผมจะลองเปิดดูนะครับ อืม เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊ก นะ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบ อ้อ ก่อนเสียบปลั๊กนะครับ เราต้องเสียบที่หัวแจ็คนี้ก่อนนะครับ ตามมาตรฐานปึ๊บ ผมคิดว่าเสียบปุ๊บเนี่ย มันอาจจะชาร์จเข้า แต่พอเรากด ปุ่ม on ปุ๊บ มันอาจจะให้เราตั้งค่านะ ผมว่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีตั้งค่าไปพร้อมกันเลยครับ อ่า จะเสียบปลั๊กแล้วนะครับ อุ้ย เสียบปลั๊กแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ เสียบไปแล้ว อ่า มีไฟขึ้นแล้วนะครับ มันกำลังชาร์จอยู่เนี่ยครับ ไฟชาร์จเข้าแล้วนะครับ ทีนี้ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะรอหรือเปล่า หรือผมจะใช้งานเลย แล้วก็ชาร์จทิ้งไว้ อ่า เอาเป็นว่าผมจะลองเลยก็แล้วกัน ใจร้อน ปกติเหมือนเราซื้อโทรศัพท์อะไรมาใหม่เราจะ ชาร์จแบตก่อน แต่นี่ผมจะลองเลยนะครับ มีกด power เลยนะครับ ปึ๊บ อ่า มาแล้วครับ มาแล้ว ภาพมาแล้ว น่า เหมือนมันบอกให้ no boot อืม ถ้าเจออาการแบบนี้นะครับ อ่ะ เรามาทำตามกันเลยครับ พอ คนไหนที่เปลี่ยนยังไม่เป็นนะครับ ปึ๊บ เรามาเริ่มกันเลย เหมือนมันหาฮาร์ดดิสก์หรือว่า driver อะไรไม่เจอนี่แหละ บางครั้งมันมีหลายอาการนะครับ ขึ้นแบบนี้บางคนคิดว่าคอมโน้ตบุ๊กเสีย ก็ยกไปที่ร้านเขาก็ฟัน สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วแต่เผื่อๆลง Windows ให้ใหม่เลย ที่จริงนะครับ เราต้องดูอาการก่อน เราก็ดูที่ปุ่มที่ ที่ปุ่มไฟเราเนี่ยดูที่แบตเตอรี่เราด้วย ถ้าแบตเตอรี่เรานานแล้วมันเสื่อมแล้วชาร์จแล้วมันไม่ขึ้นไฟสีฟ้าสีเขียวแสดงว่ามันไม่เต็ม แสดงว่าแบตเราเสื่อม ทีนี้พอแบตเราเสื่อมเราชักปลั๊กออกไปนานๆ มันไม่มีไฟไปเลี้ยงไบออสอะไรในเมนบอร์ดนะครับ มันก็จะหาฮาร์ดดิสก์ไม่เจอ หา ก็คือมันไม่มีไฟไปเลี้ยงในระบบนะครับ มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนาะ มันก็จะ เหมือนหายไปทีนี้ บางครั้งเราก็ บางครั้งไอ้ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มันเสียนะครับอย่าคิดแต่ว่าแบตถ้าถ้าแบตใครยังไม่นานอ่ะ มันจะขึ้นอย่างเงี้ย บางครั้งตัวนี้มันถอดได้เนาะ เนี่ยหัวแจ็คเนี่ยถอดได้อะแดปเตอร์เนี่ยเราก็ไปหาซื้อ อาจจะเป็นที่ตัวนี้เสียเราก็ต้องต้องดูก่อนเช็คอาการเบื้องต้นก่อนครับ เช็คอาการเบื้องต้นก่อน อาจจะถอดดูตัวนี้หรือว่าตัวนี้ตัวไหนมันขาดขั้วอย่างนี้หรือว่า ไปซื้อเอ่อ หมายตัวตี <laughs> ไปซื้อ ไอตัวอะแดปเตอร์นี้มาเปลี่ยนใหม่ อาจจะไม่แพงเท่าแบตก็ได้นะครับ หรือถ้าใครคิดว่ามันเสีย confirm แล้วก็เปลี่ยนแบตไปเลยครับ แล้วก็มาทำบูตใหม่ reboot ใหม่เหมือนเหมือนที่ผมกำลังจะทำตอนนี้นะครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับผม อ่ะ มันขึ้นแบบนี้นะครับ เรามาเริ่มกันเลย เราก็กดไปที่ เอฟ สอง นะครับ ย้ำๆนะครับ ผมจะลองนะครับ ผมจะลองไม่ปิดเครื่องก่อนนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ผมเปิดมาครั้งหนึ่งแล้วผมจะลองกด เอฟ สอง นะครับ อ่า มันขึ้นตัวนี้มานะครับ ผมก็จะกดโอเค ทีนี้มันจะเป็นไง อ่า มันบอก Boot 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 Manager ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเหรอ ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง boot ดูที่ลูกศรนะครับ ดูตามผมไปนะครับ Boot Manager มันขึ้นว่า boot เลย อ่า มันให้กด ผมจะลองนะครับ ให้กด enter นะครับ กด enter ไปเรื่อยๆครับ ไม่ใช่แล้ว